แครงนี่ฮะแล้วขายยังไงพี่ขายโลโห
โลสองร้อยกว่าบาท
โลสองร้อย
สองร้อยแปด
ตุ นี่ตัวละโลป่ะเนี่ย
อืม สามตัวสี่ตัวเลย
ถึงไหม อ๋อใหญ่มากครับ
ใช่
วันนี้เราจะกินหอยแครงยักษ์กันนะครับโอ้โห เอาพาไปกินต้มเลย
อ่ะใช่ลวกค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จะลวกหรือย่างก็ได้จะเอาลวกหรือย่าง
รอจานแบ่งมาก่อนครับโอ้มาแล้วครับนี่นี่คือ
ปูม้าทอดกระเทียม
แบบนี้ปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่มทอดกระเทียมอ่าน้องแก้ม
นั่นไงมารีปูนิ่มทอดกระเทียม
แจกจานแบ่งกันลูกแจกเลย ครับขอนิดนึงฮะรีวิวนิดนึงครับ
เขาเอาตัวใหญ่ๆแบบ
ไม่ได้เป็น
เขาหยิบตัวใหญ่เลย
หอยแครงใหญ่มากครับเนี่ยฮะตัวนี้โอ้ยดูดิครับ ใหญ่กว่าตัวปกติเนี่ยประมาณสิบเท่าแล้วกันฮะ แล้วโลสองร้อยยี่สิบนะฮะโอ้โหครับ
เชฟเชฟสไตล์สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเป็นเขาเรียกว่าหอยแครงจักรพรรดินะครับ
บางคนก็
ถ้ามาที่นี่นะต้องกินหอยแครงแบบนี้นะฮะ
แกะอะไรไม่เสร็จเลย
แล้วก็ใช้ส้อมจิ้มลงไปกินเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก
แกะแกะแกะทีมันบอกให้หล่นไปอะไรเงี้ยกินไม่จะกินได้
เลยดูตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วโอ้ ยใหญ่จริงๆครับแม่ สุดยอดเลยครับ ค่อยๆบรรจงกินนะครับ เสียดายครับมีแค่นี้ผมจะสั่งให้หมดนะฮะถ้ามีสักสิบโลก็สั่งสิบโลเลยฮะ เพราะว่าเราต้องการกินนะ จิ้มน้ำจิ้มครับนี่ฮะซีฟู้ดจิ้มลงไปครับโอ้โห ปัดโธตัวเดียวเนี่ยแบ่งเป็นผัดกะเพรายังได้นะฮะ อืมใหญ่ขนาดนี้เลยครับดูครับ กลืนน้ำลายเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง
เจ้า
เป็นหอยแครงที่ตั้งแต่เกิดมานะอายุห้าสิบสามปีนะผมบอกอายุให้ก็ได้นะไม่ถือ
เจ้าเจ้า
เพิ่งกินหอยแครงที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเขาเรียกว่าหอยแครงจักรพรรดินะครับ กินครับ อืม อือหือ
ได้ไม่อร่อยนะ
อืมอร่อยมาก
มันออกเค็มๆนะบ้านเรา
มีไหมหอยแครงหมดแล้วพี่ มีไหมครับ
อ่ะไม่ต้อง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรออืมกุ้งนะฮะกุ้งนี่กุ้งอะไรฮะ
กุ้งเผา
กุ้งลายเสือเผา
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือเผา
โลแปดร้อย มากินข้าวสวย
อืม กุ้งลายเสือโลแปดร้อยครับสด
ขึ้นขึ้น
แกงส้มอะไรครับเนี่ย
แกงส้ม
แกงส้มปลา
แกงส้มปลาฮะวันนี้นารีจัดเต็มสั่งฮะ
เนี่ยแม่ แม่ request มา
กุ้งลายเสือเผานั่ง
อันนี้ปูนิ่มเป็นปูที่เขา
ปูนิ่มฮะปูลอกคราบ
กินได้หมดเลยเนี่ยมันหลอกคาบค่ะเนี่ย
เขาบอกว่ามันจะเค็มนิดนึง
อืม เขาอ๋อทำไปต้องกินอัน
พ่อกินพ่อกินสองตัวได้ไหม
มันหวานหวานได้ครับ
ได้พี่กินเลย
ขออยากกินนะครับ
มันออกหวานหวาน
อ่ะ
แกงเบียนยังลูก
เอาเลยค่ะเลยก็กินไปตัวหนึ่ง
ตัวเล็กๆหมดแล้วเลยก็เลือกหมดแล้ว
อืม
ก็เรียกอะไรนะพ่อป้าแก้มแก้มหยิบให้พ่อหน่อยลูก มันยังไม่สะดวกจริง
หอย กุ้งลายเสือ
โอ้โหนี่ครับขออนุญาตนะครับ
อืม
อือหือ นี่ครับ สะใจครับโอ้โหวันนี้เป็นวัน เป็นวันแรกของครอบครัวเรานะที่มากินแล้วก็ได้อาหารแบบสะใจอย่างนี้ฮะ นี่ อืมนี่ครับเป็นอย่างนี้ฮะ อืมน่ากินนะฮะ อืม อืม อร่อยมาก
ปูกินได้หมดเลยปู
อืม ใหญ่มากเลยครับไม่มีใครคุยกับใครแล้วครับ ผมเอาข้าวครับเอ๊ะลีขอ กุ้งอบวุ้นเส้นสักสักหน่อยไหม
นี่ดูก่อนมีหมึกย่างด้วยอ่ะ
เอาให้หมดกันนะนี่ครับ โอ้มาแล้วครับนี่ฮะหมึกย่างครับโอ้โห
หมึกสดๆนะ
อืมครับ นี่ลีสักแกะนี่ให้ผมฮะ
ไม่ต้องห่วงว่า
ขอบคุณทานาลีครับที่นี่สดทุกอย่างครับ ของที่ตายเขาไม่กินฮะทิ้งไปเลยครับ หืม
ไม่ต้องห่วงไม่ได้แก้ยาด้วย
อืม
อืม
อยู่ทางเหนือนู้นก็กว่าจะถึงเนาะ
อืม
ไม่รู้กี่วัน
อร่อยมากสุดยอดอืม
อืม
สุดยอดมาก
ซื้อให้กินได้นะกุ้งลายเสือไม่เห็นกัดร้านลง โลละเจ็ดแปดร้อยไม่ไปซื้อกิน
พ่อขอกุ้งลายเสือตัวหนึ่ง
จ้ะ
ใครก็ได้พี่กันก็ได้แกะ
แม่ไก่ให้เอง
อ่าขอกินอีกตัวครับ
จากทะเลปุ๊บมันจะใส่แบบนี้
จ้ะ
ที่ขึ้นจากทะเลปุ๊บมันจะ
นี่อะไรครับเนี่ยนี่นี่คืออะไรเนี่ย
พอขึ้นจากทะเลจะไม่ไม่ใช่จะไม่ถูกน้ำเลย
หมึกเหรอ เอาแพ็คทันทีเลยเนี่ย
ใช่แพ็คทันทีเลยมันจะสดไง
อืมอืมครับ
ไว้เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่เป็นไรให้อยู่แบบนี้
อ๋อ อ๋อครับครับแพ็คเลยครับ แล้วนี่ครับนารีกรุณาแกะให้ผมนะฮะ นี่คือกุ้งลายเสือครับจิ้มอย่างนี้ฮะเราก็กินนะครับดูแสงนี่นะครับ โอ้โหครับสีสันนี้นะฮะ โหน่ากินมากเลยครับกุ้งลายเสือ อืม อร่อย อือหือ อร่อยจริงสุดยอดสุดยอด สุดยอด
ปูม้ามันวันนี้นะก็ไม่ขายให้
แม่ลีแกะให้อีกกวนครับเห็นพ่อ เดินไปเดินมาฮะนี่ครับกุ้งลายเสือครับ จิ้มอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นเลนเลนซูมนะครับจุดหกครับ
สงกรานต์จะไม่มีเลย
อือหืออร่อยอร่อยจริง
ใช่เลยน้ำมันก็แพงเนาะ อะไรก็ต้องแพงตามหมด
ต่อไปปลาหมึกครับ หมึกสดๆเลยครับเนี่ย นะฮะจิ้มครับ
เก็บไปกินอันนี้เป็นพิเศษ กันไปเอามาเล่งหัวมันที่ล่างกันไม่เป็นทิ้ง
อือหือ อืม
เออ
อร่อยมาก
มาเก็บต้องกินปูก้อน ปู ไอหัวมัน
หอย หอยที่เด็กฝรั่งคนนี้กำลังจะกินนะครับ
นี่ไงกินไข่
ที่มาปีนหน้าผาก็มาเมื่อวานนี้ฮะแล้วก็ตอนนี้กินหอยหอยแครงจักรพรรดิครับ
นี่นี่ไอกินได้เลยไข่มันกิน
อืม เป็นไงบ้าง แล้วออกเค็มเหมือนกับเหมือนกับเค็มหน่อยๆนะเหมือนจะออกรสเค็มนะมันจะ
ไอไข่กินได้เลย
เออเขาบอกว่ามันจะมีรสรสเค็มอยู่ฮะแต่ว่าคลุกข้าวด้วยอะไรกำลังดีนะอร่อยมากครับยอมรับว่าวันนี้เป็นมื้อแรกของการเดินทางที่กินอาหารทะเลแบบ เต็มเต็มอิ่มจริงๆเต็มอิ่มสุดๆเลยฮะนารีกินครับนี่ครับนารีจิ้ม
เป็น จ้าเป็นเขาจะเข้าปากมัน
จิ้มนะครับแล้วก็นารีกำลังจะนำเข้าปากครับ อือหือครับพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอด
เป็นไงบ้างครับอือหือคายออกมาก่อนครับ อือหือมันใหญ่
โอ้ยแม่ น่าเกลียด ใหญ่เกิน
เอาละครับตอนนี้ เหตุการณ์เริ่มปกติแล้วแล้วก็ตอนนี้สั่งกุ้งอีกหนึ่งโลครับ
ข้างขึ้นนางกดก็ได้ข้างขึ้นนี่ก็ได้
นะที่แรกเลยว่าจะ
เก็บนะข้างขึ้นนี่ไง
เอาไปกินเย็นแต่ว่าฮะกำลังกินสะใจเลยครับ นะฮะสั่งกุ้งมาอีกหนึ่งโลครับเป็นกุ้งลายเสือสดๆเลยครับนะ ก็ตอนนี้ครับกินข้าวก่อนครับ
ปูนิ่ม นี่กินแล้ว
อืมปูนิ่ม ปูนิ่มครับอืม
อืมมันเลยมันคือ
ราดน้ำจิ้มนะ
ขอมากกับยากเกียอ๋อนี่ไง
นี่ครับปูนิ่มน้ำจิ้มครับ
แต่ถ้าเก็บเอานวดมาถ้ามันจะบ่เหนียว
อืม
มันจะบ่เหนียว
อร่อยมาก นี่เลยต้มต้มน้ำปลาเลย
อืมอาจารย์
แกงส้ม อันนี้มันคล้ายๆกัน
เนาะ อืมต้มน้ำครับ
อันนี้จะขนาดนั้นน่ะ
อืม แกงส้มอร่อยมากเลยครับอืมส้มอร่อยครับนะ
มันจะรู้จัก
แกงส้มอร่อย
อืมรสชาติแบบนี้เลยครับ รสอร่อยจริง รสชาติชาวบ้านเลยครับแหม สมแล้วครับที่ไปกินถึงนี่ฮะ อืม อืม ต้องบอกกันว่าตอนนี้ อยู่ในช่วงของ เทศกาลถือศีลอดของเขานะ แล้วก็เขาจะไม่กินข้าวจนทั้งตะวันตกดินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านอาหารอะไรก็ไม่ไม่เคยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ พรุ่งนี้ผมถามแล้วจะมีร้านที่เขาขายไก่ทอด เราจะดูว่าไก่ทอด ที่หาดยาวฮะจังหวัดตรังจะอร่อยหรือเปล่าวันนี้จะซื้อให้เด็กๆกินนะ สำหรับแผนการวันนี้นะกินอิ่มปุ๊บพักผ่อนก่อนแล้วเย็นๆก็ออกมาพายเรือเล่นน้ำเนาะมืดๆหาปูครับแผนการประมาณนี้ครับ แต่วันนี้เป็นอาหารเลที่จุใจมากและผมก็กำลังจะกินกุ้งเพิ่มอีกหนึ่งกิโลสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับรอครับ อืมอร่อยมากครับ เฮ้ยนึก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาแกงใส่อะไรเนี่ยเหลืองๆนะ
พริกแกงเขา
นี่เนี่ยเหลืองๆเนี่ย
อ๋อยอดมะพร้าวใช่ไหม
ยอดมะพร้าวเหรอครับเนี่ย อ๋อยอดมะพร้าวครับ อืม อร่อย
ไอ้กินปูนิ่มก่อนปูนี่เขาไม่ต้องแกะเลยกินเลยเคี้ยวทั้งหมดเลย
อืมอร่อยครับ
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่งกล้ามปูนะไอ้
สุดยอดครับ
ปูน่ะ
อืม
มันจะเริ่มเติบโตโดยการรอคาบถ้ามันรอคาบเก่าออกตัวมันจะนิ่มพอดูสักพักมันจะ
อืมอร่อยครับ
กระดองมันจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นขึ้น พอมันโตขึ้นมันก็จะลอกคราบแล้วตัวมันก็จะนิ่มอันเนี้ยเขาเอาตัวนิ่มๆมา
เนี่ย นี่เป็นลูกกระตาฮะน่าจะเป็นฮะลูกกระตาปลากระพงครับ กินดูครับ อืม
ข้าวปูนิ่มนะ
อันนี้ใครกินมั้งเขาไปกินไหม
กินครับ
แล้วก็ไม่ปูนิ่ม
ปูนิ่มนี่ดู
การจิ้มไหมพ่อ
มันจะแบบกินกามมันลองดูอ่ะ
อ่ะใส่นี่ไปด้วย
วาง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 ไม่ไม่จิ้ม
กินได้หรอนี่มันเหนียวนะ
อืมได้เลยวางใส่นี้เลย
นี่ไม่เก็บเรื่องกินกามมันอ่ะ
ครับ ตามมันโอเค
กามตัวนี้
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าหอย
ขอหน่อย
หอยแครงจักรพรรดินะครับอันนี้ฮะ น่ากินและอร่อยเหมือนเดิม
พ่อกินก็เอา
นี่นี่อันนี้อันนี้
อืม
เอออันนี้อันนี้อันนี้
ขอทิชชู่หน่อยนะ เอาเลยเอาเลยลูก
เอาอันนี้
พอแล้วพอแล้ว Thank you.
อืม สะใจ
เราย่ามอะ
อืม
เราควรจะกินข้าวเปล่ากับอะไร
สุดยอดครับ คือแล้วแต่
ไม่มันมันรสชาติมันเปลี่ยนไง
เราทำแบบไหนอร่อยก็ทำอย่างนั้นต่อไป
ไม่กินกับข้าวเปล่าจะอร่อยกว่าไงพ่อ
นะฮะ
พอกินอย่างนี้ก็อร่อย
แกงส้มครับอร่อยครับแกงส้มเนี่ยเป็นแกงส้มที่ รสชาติจัดจ้านฮะแล้วก็เป็นแบบชาวบ้านนะ
ข้าวหมึกอร่อยไหม
มึงอร่อยเหรอแก้ม นะ
อร่อย
ครับ
ตอนนี้ขอแกงส้มหน่อย
เอามาการให้เป็นการตักให้ชักตีนเอาเป็นอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
เอาแช่ฟิตไว้เหรอครับเนี่ย
ใช่ถ้าไม่ใช่พิษไม่ได้ใช้สองวันก็ตายเหรอจะตีน
อ๋ออันนี้อันนี้นานยังครับเนี่ย
เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อวานจ้ะ
อ๋อเมื่อวานนี้เองเหรอครับเนี่ย
ใช่สดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้กินว่าสดหรือยัง
โลโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่ากันค่ะ
โลละเท่าไหร่ผมลืมแล้ว
สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบอ่ะ
เหมือนกันนะ
โลนึงจะพอไหมล่ะพวกเราโลครึ่งแล้วกัน พอ
เยอะเยอะอยู่โลนึงเยอะอยู่
อ่าเอาโลโลนึงครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะ
จานใหญ่นั่นแหละ
ครับ
โลนึง
โอเคครับนี่ครับนี่ฮะ ยกมาให้ดูเลยครับแม่สุดยอดฮะขายขายดีขายดีเลยนะครับเนี่ยอืม ช่วงนี้ผมสั่งเพิ่มก็คือหอยชักตีนนะ คือล็อตแรกสั่งไปแล้วแต่ว่า ทางมะนะมะมะนี่คือแม่นะจ๊ะนี่คือพี่นะเขาลืมจดไปไม่เป็นไรครับสั่งเพิ่มไป แล้วตอนนี้ก็กินหอยนี่รอไปก่อนครับกินแกงแกงแกงเหลืองฮะอร่อยครับแกงเขา รสจัดจัดมากอร่อยครับ อืม อืมครับยอดมะพร้าว อืม อืม อร่อย นะครับ ปลากระพง
กินกุ้งใช้ได้อ่ะ
อือหือ อย่างนี้ครับ อาหารทะเลของแท้อร่อยจริงครับ แหม่ถูกใจหลายๆ โอ้โหเนื้อครับเนี่ย เนื้อปลากระพงครับเนี่ยฮะโอ้โหครับ ยังมีอยู่นะ อืม อืม อืมสดอร่อยอร่อยจริงครับ
สดแกงส้ม
อร่อยจริง
เหมาะแกงส้ม
ตามด้วยหมึกหน่อยครับหมึกหมึก ฮะหมึกครับมา
มาภาคใต้นะของที่แม่จะสั่งทุกครั้งคือแกงส้มแกงส้ม
<coughs> จิ้มน้ำจิ้ม
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
ไม่ไม่ชอบปลาเลย
อร่อย
แกงส้มปลากระพง
อืมต้มปลาพงอร่อย ข้าวสดๆนะนี่นะ
ถ้าไปทางใต้นะ
อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านแท้ๆเนอะเนอะ อร่อยจริงครับนะ
ฉันชอบไข่ปลา อร่อย
ชักตีนนะฮะก็จะมีตรงเท้ามันตีนมันนะดึงออกมาหมุนๆดึงหมุนๆนะฮะนี่
นี่เหรอ อ๋อ
ไม่
ฮะ
ได้เป็นแบบไหนอ่ะ
นี่ครับกินฮะก็เราก็กินได้เลยครับ
เป็นแบบไหนแล้วไม่จะ
ครับครับได้ไหมให้เบิ่งหน่อย
นี่ครับ อ่าฮะด้านนี้ครับวิธีการครับชักออกมาฮะ
ให้บอก
ชักนี้ฮะแล้วก็กิน
นี่เหรออ๋อ
นี่ครับกินได้เลยฮะ
ให้มาเก็บกินหน่อย
เก็บกินนะ
ลองชิมนะ
ชิมดู อืม
อืม
อ่าขอโทษครับ อืมอร่อยมากครับ น้ำจิ้มมาแล้วครับโอ้หวานแก้มหวาน
อันนี้เอออันนี้ดึงออกนี่เป็นตีนมัน
หวานมากเลยอร่อยอร่อย
อุ้ยเนี่ยบ่
อืมอร่อยมากเลย เนี่ย
<laughs> ฟันหักแล้วหนึ่ง
อืม อร่อยอร่อย
เออ
นี่ครับแก้ม
อะไรบอก
จับแล้วหมุนหมุนหยิบจับตีนมันแล้วหมุนหมุนออกมานะ
เขาก็ไม่เคยกินนะ
หวานเนื้อหวานอร่อยฮะ
โอ้
แหม่
เมื่อวานอ่ะ
คุ้มค่าเลยครับอร่อยอร่อย ครับบางตัวที่ตีนมันหลุดฮะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยได้ครับบางตัวนะฮะ โอ้โหครับนาลีมาแล้วครับแม่ขอบคุณนะนางนาลี บริการอย่างดีเยี่ยมนะครับนี่ก็จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ ซีฟู้ดนะครับ สิ่งนี้ฮะปึ๊บปั๊บฮะจิ้มไปครับกินครับ
อืมหวาน
เออแกมคนละจิ้มแกม
อืมจิ้มคนละอย่าง
จิ้มซีฟู้ดเออ
อืมจิ้มว่า
นี่จิ้มคนละอย่างนี่กินไปเลย
จิ้มซีฟู้ดนี่อร่อย ไอ้จิ้มแดงๆเนี่ยมันมันออกรสชาติแปลกๆนะมันหวานๆหน่อยนะ
แกมอ่ะ
จิ้มซีฟู้ดอร่อยจริง อืมครับ
เก็บกินอีกบ่ครับ
ให้มากินอีกครับ
บอลอง
นะฮะจิ้มนี้ฮะ หอยชักตีนนะครับที่นี่ผมไม่รู้ราคาที่อื่นนะครับที่นี่สองแปดศูนย์นะ เคยไปกินร้านจ่าหอยที่ ที่ภูเก็ตนะจำราคาไม่ได้หรอกครับ แต่ที่นี่โอเคนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้ฮะเมื่อกี้นี้ผมจิ้มผิดไปหน่อยฮะรสชาติก็เลยอีกแบบหนึ่งฮะ แค่มือครับ
โอ้โหกระเด็นใส่หน้า
แค่มือครับอันนี้ฮะจิ้มครับ
ลองจิ้มน้ำจิ้มดูสิมาลิน
อืม
มาลองจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
โอเคโอเค
จิ้มดู
ปวดหอย อ๋อไฟดับไปแล้ว
อ่ะกุ้งเผามาแล้ว
กุ้งมาแล้วครับ อืมมาครับแก้มแก้มดินเลยลูก
อืม
อืม
เลยจ้า
อืมนี่ครับสุดยอดครับ อืม
อันเอาน้ำมา
กินอย่าลืมนะครับมันจะมีตีนมันอยู่ครับต้องตีนอ่อนเดี๋ยวเคี้ยวไปครับตำ อืมสุดยอดครับ เยี่ยมยอดครับอร่อยมากเนี่ย เป็นวันอยู่ที่ กินได้สะใจมากครับวันนี้ ขอบคุณนางนาลีมากครับจะให้ตัวต่อตัวเลยครับ
โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะไม่ก็อิ่มนะ
อืมอร่อย
จะไปเดินเล่นนะ ไปเดินเล่นพาน้องไปเดินเล่น
กุ้งตัวใหญ่มากเลย
ซื้อบอลลูก
ไปตามไปจะเล่นกัน
อืม
โอ้ เอามือหยิบแม่ลูก
ร้อนครับแม่ร้อน
อ๋อร้อน
อืม มื้อที่สะใจมากเลยจริงๆครับ สั่งมาอีกโลครับ ร้อนครับร้อน
ทำได้ไหมหอย
อร่อยมากนะครับเพราะผมเพิ่งรู้ว่าน้ำจิ้มแบบแบบซีฟู้ดเนี่ยสีเขาสีเนี่ยมันอร่อย สีแดงๆมันรสชาติอีกแบบหนึ่งเนาะ น้ำจิ้ม
ของเราใช้มะนาวล้วนๆค่ะ
อืม
ปั่นมะนาวล้วนๆเลยไม่ผสม
อร่อยครับเนี่ย
พริกแดงพริกเขียว
ชักตีนครับ
บางบางร้านก็เอาพริกเขียวนะ ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> แบบว่ามันอันไหนถูกก็ใช้ ตอนนี้พริกก็
เออ
อืม
แพงแพง
ตอนนี้มันนะ
มะนาวล้วนๆเพราะว่าพอกินเพิ่มอย่างอื่นไปรสชาติจะเพี้ยน
อืม
อร่อยมากครับสุดยอดครับ
เหมือนยำก็เหมือนกัน
อืม
พอใส่น้ำ
อืม นี่ครับ
กินเย็น
สุดยอดครับนี่ฮะกินไปเลยครับเม็ดเล่ หอยชักตีนนะฮะหนึ่งกิโล
กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม
อืม
เก็บกินเมื่อกี้ตัวเก็บค่อยละ
นี่เดี๋ยวเขาแกะเองหอย ก็แกะกุ้งเหอะหอยเดี๋ยวเขาจัดการเอง
หัวหัวหัวอาหาร
นอนหิวเนาะ
อืม
เมื่อไรกันนั่นแหละกันน้อย ห่วงไว้กัน
นี่ครับ
อืม
จริงๆผมมดขอเพิ่ม
กุ้ง อืมดูครับ อืมพี่การกุ้งลายเสือดูพี่การกินฮะ
ร้อนร้อนร้อน
เอาไหมครับคุณพ่อ
เอาเลยพี่การกินก่อนเลยลูกเดี๋ยว แม่บริการพ่ออยู่อืมเด็กฝรั่งคนนี้กินจุจริง นี่ครับนาลีแกะครับ
แม่อิ่มแล้วแม่แกะได้
อืม นี่ครับโอ้สดๆเลยครับนี่ฮะ
หัวมันนะเมื่อกี้เขากินหัวแห้งๆนี่นี่นี่หัวไข่
มีหัวนะฮะ นี่ครับโหดูครับ ตัวใหญ่ๆนะ จิ้มนาลีกุ้งลายกุ้งลายเสือที่ขายแถวๆบ้านเรามันโลเท่าไหร่
น่าจะประมาณเนี้ยพ่อ
นะแต่นี่มันสดนะ อื
ตัวแน่นมาก
ม อืมอร่อยมาก อืม
อีกที่หนึ่งที่เรากินอร่อยนะ
อืม
ที่เราไปอันพัทยาตรงที่ว่าตลาดนั่นนะพ่อ
อืม
ที่เราซื้อไปเผากินที่โรงแรมอ่ะ
อืมอืม
อือหือปรุงนะหวานหวาน
นี่ครับกุ้งลายเสือครับ กิน อืม
นั่นนะครับตัวใหญ่
อืม อืม
ๆโอ้กินตัวเดียวก็มอกจะอิ่มแล้วครับ
อืม
อร่อยมากอือหือ อืมสะใจครับกินไม่ให้สะใจเลยครับ
ไม่เป็นไรถ้ากินไม่หมดเราฝากเขาไว้
ฮะ
หมดแล้วครับผมยังเพิ่งเริ่มครับ นะฮะแกะหัวให้นางลีครับเพื่อความรวดเร็ว รอครับ นี่ครับ ขอบคุณนางนาลีมากแกะให้ผมกินอย่างสะใจมากครับ
นี่ก็
เดี๋ยวนี้ต้อง จัดการพานางลีไปเที่ยวทะเลครับเป็นการตอบแทน นะฮะมาแล้วครับ
คุณพ่อเพิ่งเริ่มเองเหรอครับ
พ่อเพิ่งเริ่มครับ
แต่ก็เริ่มเหมือนกันเริ่มจะอิ่ม
นี่ครับ จิ้มไปครับโอ้โหครับใหญ่ครับโอ้โหพี่น้อง กุ้งลายเสือต้องอย่างนี้ครับอือครับ อร่อยจริงครับ
เริ่มจะกินไม่ไหว
อืม อืมอร่อย
ใส่หัวมันโอ้ยทำไง
อืมเหมาะ
โอ้ ตอนนี้ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยหัว
พอกินหัวมาหน่อยเนี่ยเหมาะไข่กุ้ง
อืมอืม
นี่นี่นี่
อืมไข่ครับ น้ำปลา
เริ่มเริ่ม ต้อง
อืม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับจิ้มน้ำจิ้มไป จิ้มมันเล็กอืมฮะ ปึ๊บปั๊บ ดูกันชัดๆครับก่อนจะมั่มฮะ ชัดๆครับนี่ฮะตัวใหญ่สะใจครับ อืม อืม จะเก็บกับแก้มเล่นทะเลแล้วเดี๋ยวตามไป
ผมไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว บ๊ายบาย
พอแล้ว
เดซ กินกุ้งสองตัวอิ่มเลย
อิ่มแม่กะกินไอ้ห้องตัวอิ่ม
สุดยอดครับอร่อยมาก
ไม่ไหวจริงๆ
อืม สะใจหลายๆ อืมกินกันหมดแล้ว ปล่อยให้เหลือ เราสองคนตายายครับ ลูกๆไปหมดแล้วครับ
ไม่ได้ครับล้างมือที่ไหนเหรอครับ
อืมน่ากินมาก นี่ครับนี่ฮะ ชัดๆอย่างนี้ฮะ หนำใจ อืม
ตรงไหน เอาไปที่ล้าง
ขอเข้าห้องน้ำลูกมาห้องน้ำเลย
เขาเขียนว่าห้าม
มีข้างหลังมั้ง
อืม
กล้องไม่โฟกัสครับ
จริงเหรอ
อ๋อมีน้ำให้ล้างมือ
อืมมา
ขอบคุณค่ะ โอ้มีมะนาวถูถูมือด้วยพี่กัน
อืม อร่อยมาก อืม
อ่ะแกะให้หมดละ ใส่ไปเลย เดี๋ยวหอยนะพ่อยังไม่หมด
สู้ๆนะครับไปกันไปได้
เอาไปเอง
โทรศัพท์กับแม่
ไปด้วยลูก
บ๊ายบาย
อืม
โทรศัพท์ไปด้วย
บ๊ายบาย บ๊าย โทรศัพท์อยู่กับน้อง
อืมอิ่ม ไม่หมดอิ่ม ไงเพิ่มมาเพราะอิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว อิ่มอิ่มอิ่มไม่ไหวยอมยอม อิ่มจริงครับ
หอยไม่แกะแล้วใช่ไหมพ่อ
อิ่ม พอแล้วอิ่ม ขอบคุณที่ตามอิ่มจัด อิ่มจัดในจักรวาล สุดยอดเลยครับอิ่มมากอร่อย สุดยอดสุดยอด ไปเที่ยวทะเล มากครับตอนนี้หาดยาวฮะ พี่กันดันชวนไป พายเรืออีกแต่ผมเหนื่อยครับผมไม่เหนื่อยผมกินอิ่มผมขอพักก่อน ก็ชมวิวฮะวิ่งเล่นกันไปก่อนครับ อืม อิ่ม
एक नाले बन्दुक दुई नाले बन्दुक मृगलाई ताकेको, मृगलाई मैले ताकेको होइन
เฮ้ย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 
मायालाई ताकेको। रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी
แม่ลีไปไหนแม่ลีไปไหน
डाँडामा भन्ने रेशम फिरिरी।